นิทานเรื่อง ลิงใหญ่บนยอดไม้ ณ ป่ากลางเมืองใหญ่มีต้นไม้สูงเสียดฟ้าอยู่ต้นหนึ่ง บนยอดของมันมีลิงตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ชื่อว่าลิงหล่อ ลิงหล่อไม่ใช่ลิงที่ฉลาดที่สุด แต่พูดเก่ง ยิ้มสวย และรู้จักแจกกล้วยเก่ง ลิงหล่อได้เป็นหัวหน้าป่า เพราะทุกครั้งที่มีการเลือกหัวหน้า มันจะปีนขึ้นยอดไม้แล้วพูดเสียงดังว่า ข้าจะปลูกกล้วยให้ทุกต้น แจกกล้วยฟรีวันละสองลูก สัตว์ในป่าฟังแล้วก็เฮฮา แม้บางตัวสงสัยว่า ปลูกกล้วยบนต้นสนมันจะได้ผลไหมนะ แต่ก็ไม่มีใครกล้าถาม เพราะกลัวถูกกล่าวหาว่าไม่รักกล้วย วันประชุมใหญ่ของสัตว์ป่า สัตว์ทุกตัวต้องมาประชุมที่ลานกลางป่า ลิงหล่อก็ลงมาพร้อมกล้วยหนึ่งหวี ข้ามีแผนใหม่ จะสร้างสะพานกล้วยเชื่อมภูเขาให้เดินข้ามได้ไวขึ้น สัตว์น้อยใหญ่พยักหน้าตามๆ กัน แม้จะไม่มีใครรู้ว่าสะพานกล้วยมันคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฝนตกหนัก ต้นไม้โค่น น้ำท่วมป่า ลิงหล่อหายตัวไป เหล่าสัตว์พยายามหาผู้นำใหม่ แต่ลิงหล่อกลับกลับมาพร้อมกล้วยรุ่นใหม่ เรียกว่ากล้วยอนาคต แล้วก็พูดว่า กล้วยพิเศษนี้จะกันน้ำท่วมได้ สัตว์ป่าต่างพนมมืออวยพร ขอให้ลิงหล่อเป็นผู้นำอีกสมัย เพราะอย่างน้อยก็ยังได้กล้วยกินฟรีวันละลูก